หลังจากที่เลิกขายปลาสวยงามไปหลายปีนะครับ ก็อยากกลับมาเลี้ยงอีกครั้งหนึ่งสั่งปลาปอมปาดัวไว้นะครับ อันนี้คืออยู่ในขั้นตอนการดันน้ำนะครับ เพื่อให้น้ำใสแล้วก็ให้คลอรีนของเขาระเหยออกไปนะครับ เดี๋ยวยังไงตอนเช้านะครับ เราจะไปรับปลาปอมปาดัวกันนะครับ ที่สถานีรถทัวร์ครับ
นี่คือกำลังมาเอาของนะครับ มาเอาปลาปอมปาดัวนะครับ สุดที่รักของเรา แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าต้องเอาที่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าปกติไม่เคยสั่งปลาผ่านรถทัวร์นะ แต่เดี๋ยวจะลอง วนไปดูนะครับ เท่าที่สืบมาเขาบอกว่าอยู่โซนกลางๆนะครับ ของขนส่งนะ โซนตรงกลางเหรอ โซนตรงกลาง อันนี้คือในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ยกเว้นรถโดยสาร เอ้า เข้าไม่ได้อีก
ห้ามเข้ายกเว้นรถโดยสาร จะเอาไงอะ ถ้างั้นก็ไปจอดข้างนอกเนี่ยหรอ โอเค จอดข้างนอกก็ได้ <laughs> อีกรอบนะครับ สั่งปลาปอมปาดัวไปนะครับ เป็นปลาป่านะครับ เป็นลูกครึ่งปลาป่าเนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า จะได้ของหรือเปล่าเนี่ย แอบเครียดนิดนึง กลัวไม่ได้ <laughs> แต่เห็นเป็นกล่องเป็นลังตั้งอยู่เต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยว นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่รู้มีกล่องของเราบ้างหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ เขาบอกว่าเป็นกล่องเล็ก เฮ้ยอยู่ไหนเนาะ เฮ้ยเจอแล้ว นี่เจอแล้วเจอแล้ว ไปเดี๋ยวเราแบกไป เจอแล้วครับ เรียบร้อยครับ พี่เขาบริการดีมาก รถเขาห้ามเอาเข้าอ่ะ เดินถือกว่าจะถึงรถนู่นน่ะ แต่ปลาดิ้นใหญ่เลยนะ มันดิ้นด้วยอะ <laughs> ถ้าไม่ดิ้นก็ตายอะเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเปิดดูในรถนะครับ ตื่นเต้นอยากเห็น ก็แกะกันในรถเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้ถึงบ้านนะ <laughs> จะเปิดแล้วทุกคน เอ๊ะมันเปิดไม่ได้ แป๊บนึงนะ แพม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  นี่น้องปลาปอมปาดัว อู้ ปลอดภัย สวยไหม โอ้โห น่ารักมาก ตัวใหญ่นะเนี่ย สวยจัง โอเค เช็คสภาพ แข็งแรงทุกตัว ตรวจสอบแล้วนะครับ ก็ ไม่มีตัวไหนเสียหาย รอดทุกตัวนะครับ สภาพก็แข็งแรงดีนะครับ สวยด้วย เดี๋ยวเราจะไป ปล่อยลงตู้กันนะครับ เนาะ ไปเดินทางกันครับ แต่เอารถเข้ามาได้ก็ไม่บอก แล้วตรงป้ายเขียนบอกว่าห้ามเอารถส่วนบุคคลเข้ามาเข้าได้เฉพาะรถโดยสาร ให้เราแบกอ้อมรั้วมาตั้งไกล <laughs> ไม่เป็นไร ออกกำลังกาย คนจะผอมใช่ไม่ได้นะ ไปกลับบ้านกัน แล้วเราก็แกะปลาใส่กล่องก่อนนะครับ เมื่อกี้ปรับอุณหภูมิเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอาปลาใส่ในตู้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าปลาป่านะครับ มันเป็นลูกปลาป่าปลาป่า ปลาป่า มันเป็นลูกปลาป่านะครับ ลูกผสมออกมา มันก็ได้ตัวแบบเป็นออกฟ้าๆนะครับ ลายมันจะไม่ค่อยมี แต่อันนี้จะเป็นสีแดง นี่จะเป็นลายแดงแล้วก็มีลายสีฟ้าด้วย ต้องเห็นให้มันอยู่ในตู้ครับมันถึงจะเห็นชัด นี่นะครับ เดี๋ยวเอาใส่เลย อันนี้ปรับอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาใส่ตู้อย่างเดียว ฟึบ มา ฮัชชิง เป็นไง เข้ากันเข้ากัน น้องกลัว น้องไปหลบอยู่มุมอ่ะ เดี๋ยวใส่ต่อนะครับ มีทั้งหมด 30 ตัวนะครับ 30 ตัว น้ำยังขุ่นอยู่เลยอ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้จัดตู้ไป ทรายมันมีฝุ่นขึ้นมา เดี๋ยว เอาใส่เพิ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวดูนะ เวลามันครบเป็นฝูงนะครับ <laughs> ฟึบ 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 เป็นไง ดูดีอ่ะ <laughs> น้องกลัว ไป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  เข้าบ้าน เข้าบ้าน ย้ายบ้านกันเด็กๆ 1 2 3 ฟึบ ต้องเบาๆนะครับ ลงไปแล้ว 1 2 3 ครบแล้วครับ เรียบร้อย
มือเหม็นคาวเลย <laughs> นะครับ น้ำยังขุ่นอยู่เลย แต่เดี๋ยวรอเขาปรับสภาพน้ำ สักประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ น่าจะเริ่มเซ็ตตัวขึ้น แล้วก็แรกๆเขาก็จะกลัวอย่างเงี้ยครับ เรายังไม่ให้อาหารนะครับ ในช่วง 3-4 วันแรกนะ ก็ให้เขาพักผ่อนไปก่อนนะครับ เหนื่อยแน่เลย เดินทางมาไกล ใส่ฮีตเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ชอบน้ำเย็น พวกไอ้ปอมปาดัวนี่เขาจะชอบน้ำอุ่นๆนะครับ ใส่ฮีตเตอร์ให้เรียบร้อย ตัวสีแดงสวยอ่ะ ไอ้ตัวเนี้ยสวย เดี๋ยวถ้าสีเขาขึ้นนะ สวย เดี๋ยวมาอัปเดตตอนน้ำใสอีกทีนึงนะครับนะ ว่ามันจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับ เริ่มออกมาแล้ว เริ่มออกมาแล้ว
ผ่านไป 2 วันนะครับ น้ำใสเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปรับไฟนะครับ เอาไฟมาใส่ แล้วก็แต่ว่าไม่ได้ใส่ให้สว่างนะครับ คือใส่แค่ ให้มันเป็นแสงเหมือนแสงอาทิตย์ส่องลงมานะครับ ประมาณนี้ก็ได้บรรยากาศอารมณ์นิดนึง แล้วก็ไปเอาปลาตัวอื่นมาใส่ก็คือมีปลาเทวดานะครับ พวก นีออนคาร์ดินัล แล้วก็แลมบาลูน แล้วก็พวกลัมมิโนสต่างๆนะครับ ก็เอามาใส่ เดี๋ยวจะไปหาปลาเซเป้มาใส่ด้วยนะครับ นี่ สวยดีน่ารักดีชอบสีประมาณนี้นะครับ นี่ มันก็ให้อารมณ์แบบคล้ายๆแบบในป่าของเขาที่เขาอยู่จริงๆนะครับ อาจจะไม่ได้ขนาดนี้แต่ว่าเอาเลียนแบบบรรยากาศให้มันได้อารมณ์คล้ายๆนิดนึง เขาจะได้แบบว่าไม่กลัวด้วยครับ มีปลา Black Ghost อยู่ในโอ่งที่จมไว้ให้ด้วยนะครับ นั่นนะครับ ในถ้ำก็ชอบอยู่มืดๆนะครับ ปลา Black Ghost อยู่ในโพรง ฝูงคาร์ดินัลนะครับ มันว่ายเป็นฝูงนะครับ สวยดี อันนี้คือจะเป็นขอนไม้ที่แช่น้ำไว้นานหลายเดือนแล้วนะครับ มันก็เลยจมน้ำนะครับ แล้วก็สีของเจ้าขอนไม้เนี่ยมันจะไม่ออกมานะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะน้ำที่มันค่อนข้างออกโทนเหลืองๆนิดนึง ก็เป็นบรรยากาศ พยายามทำให้มันเหมือนเป็นน้ำจืดที่อยู่ในป่าจริงๆ ในป่าอเมซอนจริงๆนะครับ น่าจะมีคนถามนะครับว่าไม้น้ำนะครับ มันสามารถอยู่กับแสงแบบนี้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวพอเป็นช่วงเวลากลางวันเราก็จะเปลี่ยนไฟเป็นไฟนีออนเป็นไฟแบบสำหรับให้พืชนะครับ เป็นไฟให้พืชมันสังเคราะห์แสงได้นะครับ ก็เลยกลางคืนก็จะเปิดเป็นซอฟต์ๆประมาณนี้ครับ ส่วนเรื่องคาร์บอนนะครับสำหรับให้ไม้น้ำนะครับ ตู้นี้ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่าไม้น้ำพวกนี้เป็นไม้น้ำที่ค่อนข้างที่จะทนนิดนึงนะครับ ใช้แค่แสงก็พอครับเขาก็สามารถแตกเป็นกอได้นะครับ พวกเทปเกลียวเล็ก พวกบัวสวรรค์ต่างๆนะครับ จริงๆถ้าใช้มันก็ จะสวยแหละ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ครับ ถ้าหากใครนะครับอยากได้คาร์บอนแต่ว่าหาซื้อไม่ได้นะครับ ก็คือให้ไปเอาน้ำตาลนะครับ มาต้มให้สุกแล้วก็เอายีสต์ใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นก๊าซคาร์บอนขึ้นมาแค่ไปหาหัวจ่ายมานะครับ แล้วก็ติดไปในตู้ได้เลยนะครับ แต่ว่า พยายามปรับวาล์วให้เขาค่อยๆปล่อยออกมานะครับ ถ้าเกิดปล่อยเยอะขึ้นมาน้ำอาจจะกลายเป็นกรดเป็นด่างทำให้ปลาตายได้นะครับ และนี่นะครับก็คือโฉมหน้าของเจ้า Black Ghost นะครับ มันไม่ค่อยออกมาให้เห็นสักเท่าไหร่นะครับนี่ มันสามารถเลี้ยงได้โตได้ถึงประมาณ 1 ฟุตได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครเลี้ยงเก่งๆนะครับ เคยเลี้ยงได้เก่งสุดก็คือประมาณ 6 นิ้วเองครับ ไปแล้ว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  มันเหมือนลักษณะมันเหมือนขนนกอะครับ มันเป็นปลาที่ค่อนข้างที่จะหวงถิ่นนิดนึงแล้วก็ชอบแอบนะครับ ใครเข้ามาใกล้มันก็จะไล่กัด แต่ก็ไม่ได้แบบไล่กัดจนปลาตัวอื่นตายนะครับ มันก็จะแค่แบบ อาณาเขตของมันเฉยๆ มันเป็นปลาเก็บเศษนะครับ บางครั้งมันก็ขึ้นไปกิน ปรับตัวขึ้นไปกินบนผิวน้ำด้วยเหมือนกันครับ แต่ส่วนใหญ่จะเก็บเศษอยู่ตามด้านล่างครับ